สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูจิราพันธ์พินิจมนตรี วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่อง ราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสาค่ะ ราชาธิราชเป็นวรรณคดีที่เจ้าพระยาพระคลังหนและคณะ ได้แปลและเรียบเรียงขึ้นจากพงศาวดารมอญซึ่งเป็นภาษารามัญให้เป็นภาษาไทย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือพุทธศักราช 2328 ค่ะ วัตถุประสงค์หลักในการแต่งนะคะ คือให้ข้อคิดคติเตือนใจกับผู้ที่ทำหน้าที่ปกครองผู้อื่น และลักษณะคำประพันธ์ แต่งด้วยนิยายร้อยแก้ว ซึ่งมีการใช้บรรยายโวหารในการลำดับเนื้อเรื่อง และการใช้ภาษาที่สละสลวยคมคายในการแต่งค่ะ ต่อมาเรามารู้จักตัวละครของเรื่องกันนะคะ ตัวละครตัวที่ 1 สมิงพระราม สมิงพระรามเป็นทหารเอกของพระเจ้าราชาธิราชแห่งกรุงหงสาวดีค่ะ แต่ภายหลังตกเป็นเชลยของกรุงอังวะ และต่อมาได้อาสาออกรบกับกรุงจีน และทำให้ชนะการรบในครั้งนี้ ต่อมาพระเจ้ามนเทียนทองได้บำเหน็จรางวัล แต่งตั้งให้เป็นพระมหาอุปราชาผดุงพระนครค่ะ ตัวละครที่ 2 พระเจ้ามนเทียนทอง หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือพระเจ้าฝรั่งมังค้อง กษัตริย์แห่งกรุงอังวะ ผู้มีความมุ่งมั่นในการรักษาบ้านเมืองของตน ตัวละครที่ 3 พระเจ้ากรุงต้าฉิง กษัตริย์แห่งกรุงจีน ผู้รักษาคำสัตย์ หลังจากที่แพ้การรบกับพระเจ้ากรุงอังวะนะคะ พระเจ้ากรุงต้าฉิงได้ยกทัพกลับทันที นั่นแสดงได้เห็นว่าพระเจ้ากรุงจีนนั้นเป็นผู้ที่มีการรักษาสัจจะและรักเกียรติยศศักดิ์ศรีของตนเองอย่างยิ่งค่ะ ตัวละครที่ 4 กามณี กามณีเป็นทหารเอกของกรุงจีนค่ะ เก่งในการต่อสู้ด้วยการขี่ม้าแทงทวน และเป็นตัวแทนในการต่อสู้แบบธรรมยุทธ์กับกรุงอังวะในครั้งนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักตัวละครกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูเนื้อเรื่องของราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา ซึ่งคุณครูได้สรุปและลำดับมาดังนี้ค่ะ เนื้อเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา เริ่มต้นด้วยการกล่าวถึงพระเจ้ากรุงจีน ซึ่งมีทหารเอกชื่อว่ากามณี เป็นผู้ที่มีความเก่งกาจในการขี่ม้าแทงทวน จึงทำให้พระเจ้ากรุงจีนอยากจะเห็นกามณีสู้รบแบบธรรมยุทธ์กับทหารกล้าของกรุงอังวะ จึงได้ให้โจเปียวนำพระราชสารและเครื่องราชบรรณาการส่งไปยังกรุงอังวะค่ะ ต่อมาเมื่อพระเจ้ามนเทียนทองได้อ่านสารแล้ว จึงได้ให้ทหารเป่าประกาศหาผู้กล้าเพื่อที่จะมาสู้รบกับกามณี แต่ไม่มีผู้ใดอาสาออกรบค่ะ ต่อมานะคะสมิงพระรามซึ่งตกเป็นเชลยอยู่ในครั้งนั้นได้ยินเรื่องการสู้รบระหว่างกรุงจีนและกรุงอังวะจากผู้คุมนักโทษจึงได้อาสาออกรบในครั้งนี้เพราะว่า สมิงพระรามต้องการที่จะป้องกันไม่ให้กรุงจีนผ่านเข้าไปตีกรุงหงสาวดีของพระเจ้าราชาธิราชนั่นเองค่ะ และในการสู้รบในครั้งนี้นะคะสมิงพระรามได้ใช้อุบายในการหลอกล่อกามณีจนกามณีรำทวนตามและสามารถเอาชนะในการรบแบบธรรมยุทธ์ในครั้งนี้ค่ะ หลังจากการรบสิ้นสุดลงพระเจ้ากรุงจีนได้ยกทัพกลับเมืองตามคำสัตย์ที่ได้ให้ไว้ค่ะ และสมิงพระรามนะคะได้รับบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้ามนเทียนทอง แต่ในเบื้องต้นสมิงพระรามไม่ยอมรับรางวัลนั้นพระเจ้ามนเทียนทองจึงให้พระราชธิดาผูกใจสมิงพระรามด้วยความรัก ต่อมาสมิงพระรามรับรางวัลจากพระเจ้ามนเทียนทองภายใต้เงื่อนไข2ประการ ประการที่1จะต้องไม่มีผู้ใดในกรุงอังวะเรียกสมิงพระรามว่าเชลย ประการที่2สมิงพระรามจะไม่ออกรบกับพระเจ้าราชาธิราช ต่อมาในวันหนึ่งค่ะพระเจ้ามนเทียนทองได้ออกว่าราชการและได้เผลอพูดคำว่าลูกเชลยต่อหน้าสมิงพระรามทำให้สมิงพระรามไม่พอใจอย่างยิ่งและหนีกลับกรุงหงสาวดีค่ะ และนี่ก็คือลำดับเนื้อเรื่องทั้งหมดนะคะของราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา ต่อไปเราไปวิเคราะห์คุณค่าวรรณคดีกันค่ะ คุณค่าวรรณคดีของเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสา คุณค่าด้านเนื้อหาข้อที่1การสำนึกในหน้าที่ต่อบ้านเมืองซึ่งเห็นได้ชัดจากการอาสาออกรบของสมิงพระรามเพราะว่าไม่อยากจะให้กองทัพของกรุงจีนผ่านไปยังกรุงหงสาวดี ข้อที่2การใช้สติปัญญาในการเอาชนะอุปสรรค เช่นเดียวกันกับสมิงพระรามที่ได้ใช้กลอุบายหลอกล่อกามณีจนพ่ายแพ้ ข้อที่3ค่ะการรักษาวาจาสัตย์และเกียรติยศเช่นการยกทัพกลับกรุงจีนตามสัญญาของพระเจ้ากรุงต้าฉินค่ะ คุณค่าด้านสังคม ข้อที่ 1 ความเชื่อถือเรื่องฤกษ์ดี เช่นการทำนายการออกรบของพระเจ้ากรุงจีน ข้อที่ 2 ธรรมเนียมการส่งเครื่องราชบรรณาการไปยังต่างเมือง และข้อที่ 3 การบำเหน็จรางวัลให้ผู้ทำคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองค่ะ คุณค่าด้านที่ 3 คุณค่าด้านวรรณศิลป์ 1. เล่าเรื่องด้วยบรรยายโวหารตามลำดับ 2. เปรียบเทียบให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยการใช้โวหารอุปมา เช่น การเปรียบเทียบความเก่งกาจของกามณี ดุจเทพยดา และ 3 ค่ะ นิยายร้อยแก้วนะคะจะมีทั้งบทบรรยายและบทสนทนา ซึ่งราชาธิราชผู้แต่งนั้นได้ใช้คำเชื่อมว่าในการแสดงให้เห็นว่านั่นคือบทสนทนาของตัวละครค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามอาสาแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ